ตอนนี้เราอยู่ที่ธนาคารปูม้าเขาตะเกียบ มา MANAFISHINGNET พาทัวร์
พาทัวร์ค่ะวันนี้เราอยู่ที่เขากำ
ธนาคารปูม้าเขาบ้านเขาตะเกียบ
ใช่เขารณรงค์นะคะ จะได้มีปูกินไปเรื่อยๆค่ะ
นี่ ธนาคารปูม้าบ้านเขาตะเกียบคืนปูม้าสู่ทะเลไทยนะคะโดย Facebook ไตจุก นี่
อันนี้อะไรแมงกะพรุนปะเนี่ยแมงกะพรุนปะ
นี่คืออะไรอ่ะ ดุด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 
หรือว่าปู
ปูอยู่ในนี้แหละ
นี่ปูเหรอ
ต้องหาเป็นลูกปู
นี่นี่อันเนี้ยปูอยู่ฝั่งนี้ เนี่ยเนี่ยปู
นี่นี่นี่เขารณรงค์กันเยอะมาก
อันนี้ปู
ไหนปูปูนี่ไงปู
ใช่นี่มีปูนี่นี่ตัวเล็กค่ะนี่ตัวเล็ก นี่ตัวเล็กนี่เริ่มใหญ่แล้วเขา
ปูนิ่มปูนิ่ม
ทำเป็น รณรงค์ให้เลี้ยงปล่อยแล้วก็ปล่อยไข่ลงไป่
ใช
เนี่ยเนี่ยมีปู
ในนี้มีไข่ปูอยู่
เนี่ยมีไข่
ปูกำลังกำลังออกไข่
อ๋อเออแต่นี่น่าจะแมงกะพรุนนะ ใช่ไหม
คล้ายๆเหมือนต้นไม้ทะเล
เนี่ยเนี่ยใสๆอ่ะเนี่ย
นี่นี่อันนี้คือ
ใสๆกลม
เป็นวงจรปูม้า นี่เชิญแวะแล้วปล่อยปูม้านะครับ
ๆใช่ไหมค่ะ
<laughs>
<laughs>